ใครเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันในไทยบ้างอะเริ่มจากปั๊ม PT กันก่อนนะครับ ก่อตั้งจากภาคใต้เมื่อก่อนชื่อว่าภาคใต้เชื้อเพลิง ผู้ถือหุ้นใหญ่ 25%คือบริษัทรัชกิจโฮลดิ้งหรือตระกูลรัชกิจประการที่เป็นเจ้าของนั่นแหละครับ ถัดมาครับคือปั๊มเชลเป็นของบริษัท Royal Dutch Shell มีคำว่าดัชเพราะก่อตั้งในเนเธอร์แลนด์ แต่ตอนนี้จดทะเบียนในตลาดหุ้นลอนดอนที่อังกฤษนะ ถัดมาคือ Caltex ครับเมื่อก่อนเป็นของบริษัทเชฟรอนแต่ล่าสุดครับถูกซื้อโดย SPRC ซึ่งก็มีผู้ถือหุ้นใหญ่ 60%คือเชฟรอนคือเขาโยกย้ายธุรกิจกันเฉยๆอะถัดมาครับคือปั๊ม Esso ที่ก่อนหน้านี้เป็นของ Exxon Mobil บริษัทอเมริกาเหมือนกัน แต่ล่าสุดอันนี้ถูกซื้อจริงครับโดยบางจากเข้าซื้อไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งบางจากหรือ BCP ก็ก่อตั้งในสมัยรัฐบาลพลเอกเปรม มีกระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่อยู่ แต่ค่อยๆ ลดสัดส่วนลงจนถึงตอนนี้ครับเหลือไม่ถึง 5%แล้ว มาถึงพี่ใหญ่ของเราครับอย่างปตทเป็นของใคร ที่เขาว่าเป็นบริษัทของคนไทย เพราะมีกระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่ 51%เพราะงั้นครับกำไรหรือว่าปันผลก็คือกลับเข้าประเทศก็ขอให้ใช้เงินได้อย่างคุ้มค่าแล้วกันนะ <laughs>